Xenonmania สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถยนต์ Benz E-Class W211 นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนเลนส์และทำโปรเจคเตอร์ใหม่ไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเวลาเดินทางเนี่ยระยะทางไกลบ่อยๆนะฮะ มองไม่ค่อยชัด ยิ่งในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะฮะยิ่งอันตราย เราจึงมาวัดค่าแสงความสว่างนะครับ ปรากฏว่ามีค่าความสว่างเพียง 230 กว่าลักซ์เพียงเท่านั้นนะฮะ น้อยอย่างมากๆเลย ทางเราก็จะแก้ไขปัญหานี้โดยการเปลี่ยนโฉมไฟหน้ารถให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED Laser เพื่อทำให้รถสมบูรณ์แบบและใช้แสงสว่างได้เต็มที่จากทาง Xenonmania ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้เปลี่ยนเลนส์และเปลี่ยนโปรเจคเตอร์แบบ LED Laser ให้กับ Benz E-Class W211 เป็นที่เรียบร้อย แสงไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีนีออน ขาวนวลพุ่งแบบสุดๆ ไฟจะกระจายสว่างแสงพุ่งเป็นอย่างมากนะครับ และตัวเลนส์ก็ใหม่ พอเรามาวัดค่าความสว่างสูงถึง 2,300 ลักซ์เลยทีเดียว แสงไฟเพิ่มกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับ หลายสิบเท่าเลย หมดปัญหากังวลว่าเดินทางเนี่ยระยะทางไกล แสงสว่างจะไม่เพียงพอ และทุกปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้ามีปัญหาไฟท้ายดับต้องการอัปเกรดความสว่าง ทุกปัญหาเราแก้ไขได้ที่ Xenonmania